ปิดตำนาน 30 กว่าปีนะครับบริษัทอสังหาชื่อดังเนี่ย U-City เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทลูกของในเครือ BTS นะครับล่าสุดเนี่ยประกาศว่าจะเลิกทำอสังหา หันหลังให้วงการนะครับจะไปลุยธุรกิจเกี่ยวกับการเงินแทนนะครับเกิดอะไรขึ้นเรื่องราวเป็นยังไงบ้างในคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับมั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับสวัสดีเพื่อนคนนะครับผมคิมฮะผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณครับคุณอยู่ช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปชวนคุยเรื่องของบริษัทในตำนานอันนึงเกี่ยวกับอสังหานะที่มีอายุเนี่ยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยยาวนานเกิน 30 ปีครับแต่ปัจจุบันล่าสุดนะครับ U-City เนี่ยนะฮะก็ต้องปิดตำนานซะแล้วนะครับประกาศว่าเลิกทำอสังหาครับพร้อมกับเปลี่ยนชื่อนะครับลุยบริการทางด้านการเงินแทนครับต้องบอกว่า U-City ตรงนี้เนี่ยเป็นบริษัทลูกในเครือของ BTS Holding Group นะครับเจ้าของคือคุณคีรีนั่นเองต้องบอกเลยว่าคุณคีรีเนี่ยก็ผ่านวิกฤตนะครับผ่านพายุมาหลายลูกเหลือเกินนะครับตั้งแต่สมัยการเดินรถไฟฟ้าเส้นสีเขียวนะครับการตามติดตามทวงหนี้ของการกทมแล้วยังมีประเด็นเรื่องของตัว U-City ตัวนี้อีกครับแต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่รู้เกี่ยวกับตำนานของ U-City นะครับเพราะว่านี่ไม่ใช่บริษัทที่เพิ่งจะมาเกิดนะเพิ่งจะมาทำอสังหาครับแต่อยู่คู่ประเทศไทยมานานกว่า 30 ปีครับผ่านวิกฤตมาอย่างลึกซึ้งนะครับผ่านผลบางครั้งวิกฤตต้มยำกุ้งเองก็ตามถือว่าเป็น OG สมัยนั้นเลยครับเดิมเนี่ยนะครับมีชื่อว่า Natural Park นะครับหรือว่าในสติ๊กเกอร์ของหุ้นเนี่ยคือตัว N Park นั่นเองนะก็เรียกเป็นหุ้นยอดฮิตนะครับของคนในสมัยหนึ่งเลยฮะในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งนี่นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยประเทศไทยเราก็มีการเปิดเมืองถูกไหมฮะแล้วก็มีการเฟื่องฟูนะครับของอสังหาริมทรัพย์อย่างมากมายครับ Natural Park เนี่ยหรือว่าตัว N Park ในสมัยนั้นเนี่ยนะครับก็ได้รับอานิสงส์จากการเติบโตอย่างพรั่งพรูของอสังหาริมทรัพย์เช่นเดียวกันพอผ่านวิกฤตต้มยำกุ้งปี 40 มาแล้วนะครับกลุ่ม Natural Park เนี่ยนะฮะก็ต้องทำการปรับโครงสร้างหนี้ครับกว่าจะเคลียร์ปัญหากันจบสิ้นเนี่ยนะฮะก็เล่นไปปี 2556 2557 นู่นเลยครับต่อมานะครับทางบริษัทก็ทำการเปิดตัวโครงการทั้งขายและก็เช่านะครับได้แก่ตัว The Natural Park นะครับแล้วก็โรงแรม Centara Convention Center ขอนแก่นครับโรงแรมอนันตราเชียงใหม่รีสอร์ทแอนด์สปาต่อมาในปี 2558 นะครับก็มีข่าวใหญ่ในวงการเลยนะฮะนั่นคือคุณคีรีกาญจนพาสนะครับจาก BTS Holding Group เนี่ยนะฮะทำการเข้าซื้อบริษัท N Park ครับแล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับจาก N Park กันเป็น U City ในปัจจุบันครับต้องบอกเลยนะครับว่าตัว U City เนี่ยมีทรัพย์สินข้างในค่อนข้างเยอะ มากๆเลยนะครับได้แก่ตัว Eastin Grand สาทรนะฮะที่ดินในเมืองเช่นตรงพญาไทเนี่ยมีกว่า 6 ไร่ติด BTS พญาไทเลยนะครับและทรัพย์สมบัติตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่มาของการทำโครงการอสังหาในช่วงหลังๆของทางเครือ U-City นั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าตัว U-City เนี่ยมีความโดดเด่นนะครับเน้นทำพวกโรงแรมกับอสังหาที่เน้นปล่อยเช่าครับกิน recurring income นะครับซึ่งรายได้ส่วนใหญ่เขาเนี่ยก็มาจากในฝั่งของตัวค่าเช่าครับถ้าใครเป็นสายท่องเที่ยวจะได้ยินโรงแรมในเครือตัว U นะครับเช่น U อินจันทรีกาญจนบุรี U สาทรกรุงเทพ U เชียงใหม่ อีกทั้งจะมีโรงแรมในต่างประเทศอีกด้วยนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยมีกว่าประมาณ 32,215 ห้องพักเลยทีเดียว ในทวีปยุโรปเนี่ยนะครับทางเครือ U City เนี่ยก็มีโรงแรมในแบรนด์ของ Vienna House นะครับ Vienna House Easy นะโดยรวมนี้ประมาณ 2,500 กว่าห้องนะครับที่ยุโรปแล้วก็เอเชียประมาณ 800 กว่าห้องครับหากมองจะเห็นภาพว่าเขาเนี่ยนะครับมุ่งเน้นไปยังตัวโรงแรมหรือปล่อยเช่าเป็นหลักนะครับแต่ด้วยความที่มีที่ดินจำนวนเยอะนี่นะฮะก็ได้มีการทำ MOU กับบริษัทพัฒนาอสังหาหลายเจ้าเลยนะครับอย่างเช่นทางแสนสิริเช่นทาง Noble นะครับหรือว่าทางอนันดาเองก็ตามครับหากมองจริงๆแล้วนะครับทางเครือ BTS เนี่ยนะก็เชี่ยวชาญทำเลที่ดินใกล้กับ BTS อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยที่ดินของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างสอดคล้องกับทาง BTS ด้วยนะก็มีการร่วมทุนกับแบรนด์ดังๆเช่นทาง Noble นะครับทำคอนโดติด BTS ครับในฝั่งของทางเครือแสนสิริเองนะครับก็มีโครงการ The Line นะฮะติดรถไฟฟ้า BTS หลายตัวเนี่ยหลายคนก็เคยเห็นกันอยู่แล้วในอดีตนี้นะครับคุณคีรีเนี่ยมีการดอดซื้อหุ้นซีริของแสนสิริด้วยนะครับก็เรียกว่าการ synergy ครั้งนี้ค่อนข้างแนบแน่นเลยทีเดียวครับถึงแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยก็จะแยกทางกันแล้วก็ตามนะครับอีกทั้งนะฮะมีการร่วมมือทางอนันดานะครับบนที่ดินกว่า 200 ไร่นะฮะหน้าโครงการธนาซิตี้ริมถนนบางนาตราดครับอันนี้ก็เล่นใหญ่เล่นโตนะครับวางเป็นคอนเซ็ปต์มืออัจฉริยะเลยครับคาดว่าใช้เงินทุนไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านฮะแล้วก็ใกล้เคียงกันนะครับนั่นคือโปรเจกต์ตัวโรงเรียนนานาชาติเวอร์โซนะครับซึ่งงบประมาณการก่อสร้างอยู่ที่ 5,000 ล้านนะครับเป็นการร่วมทุนกันระหว่างทางกลุ่ม BTS นะครับกับทางทุนของฮ่องกงนั่นเองครับอีกทั้งนะครับได้เอาที่ดินตรงแถบ BTS พญาไทเนี่ยนะครับมาทำเป็นตัว Mixed Use ขนาดใหญ่ด้วยชื่อว่า The Unicorn ครับก็เป็นที่ดินเก่าแก่ของทาง U-City เขาอะนะครับมูลค่าสูงถึง 9,300 ล้านบาทเลยทีเดียวเป็น office building นะครับสำนักงานให้เช่าเนี่ยสูงกว่า 52 ชั้นครับแล้วก็มีโรงแรมระดับ 4-5 ดาวด้วยนะฮะพื้นที่ retail เองก็มีครับก็ต้องบอกว่าเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในฝั่งของ U-City เนี่ยยังลุยนะครับภาคอสังหาเต็มมืออยู่เลยฮะมีโปรเจกต์ขนาดใหญ่เนี่ยค่อนข้างมากมายเลยทีเดียวที่กล่าวไปข้างต้น ยังมีโครงการร้อยชัก3 Boutique Hotel ด้วยนะครับที่ไปประมูลจากกรมธนารักษ์มานะครับเป็นเหมือนโบราณสถานเก่าแก่ของเมืองไทยริมแม่น้ำเลยทีเดียว ซึ่งมูลค่าโครงการอยู่ที่ 4,600 ล้านบาทครับซึ่งที่นี่เป็นโรงภาษีอากรเก่านะครับพื้นที่ขนาด 5 ไร่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยที่โครงการนี้ครับมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์มีความเป็น culture วัฒนธรรมเข้าไปนี่นะครับก็ได้เป็นศูนย์จัดแสดงงานศิลปะเช่นตัวบางกอกดีไซน์วีคอีกด้วยครับก็คาดการณ์จะเป็นโรงแรมหรูนะครับ80 ห้องนะฮะค่อนข้างจำกัด private และก็ luxury อย่างมากเลยก็ทั้งหมด 4,600 ล้านก็ไม่ธรรมดาเลยครับและมีหนึ่งโครงการที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับนั่นคือตัวหมอชิตคอมเพล็กซ์นั่นเองโปรเจกต์นี้นะครับตั้งอยู่ที่ดิน 11 ไร่นะตรงแถวจตุจักรครับก็เป็นที่ดินเก่าของทาง National Park นั่นแหละครับซึ่งทีแรกเนี่ยต้องการจะพัฒนาโครงการนี้เป็นตึกสูงนะครับสำนักงานกว่า 36 ชั้น 2 อาคารครับพื้นที่ใช้สอยประมาณ 72,000 ตารางเมตร มูลค่าเนี่ยประมาณ 9,000 ล้านบาทนะครับ เอาจริงๆโครงการนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่างทาง BTS แล้วก็ชิโนไทยนะครับ แต่ตอนหลังมาเนี่ยก็มีการขายครับให้กับทางชิโนไทยไปทำต่อด้วย หากโดยทั่วไปจะเห็นภาพว่า BTS เนี่ยนะครับหรือว่าทางเครือ U City เนี่ยนะฮะมีความตั้งใจในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แล้วมีมหาโปรเจกต์เนี่ยค่อนข้างมากมายเลยในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับแต่ที่รู้กันนะครับว่ามันเกิดวิกฤตอย่างเช่นตัวโควิดครับรายได้เนี่ยหายกระฉูดนะครับขาดทุนกระจาย สุดท้ายในทาง U City ก็ยอมนะครับเลิกทำอสังหาครับเพราะว่าขาดทุนเยอะปัญหาโควิดรวมถึงตัวบริษัทแม่อย่างเช่นทาง BTS เนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของตัวการทวงเงินของกทมด้วยนะครับหลายคนเคยได้ยินข่าวนะครับมหากาพย์ทวงเงินกทม 50,000 ล้านนะครับหลังรัฐบาลเนี่ยนะครับถูกกล่าวหาว่าไม่ยอมจ่ายหนี้รถไฟฟ้าสายสีเขียวให้กับทาง BTS นั่นเองครับล่าสุดเนี่ยนะครับก็ทำการทยอยเทขายนะครับโรงแรมที่ทำในยุโรปนะแล้วก็มีการทุ่มเงินหมื่นล้านนะครับเข้าสู่ธุรกิจบริการทางด้านการเงินแทนครับซึ่งคาดการณ์นะครับว่ารายได้จากการขายอสังหาที่ยุโรปเนี่ยนะครับน่าจะได้ประมาณ 10,000 ล้านบาทเลยทีเดียว โดยจะเอาเงินตรงนี้นะไปลงทุนในฝั่งของ Financial Service นะครับอย่างพวก Jmart แล้วก็ทาง Singer ครับนอกจากนี้นะครับยังขยายแบบธุรกิจประกันด้วยนะครับก็คือทุ่มอีกประมาณ 1,500 ล้านบาทนะครับเข้าซื้อหุ้น 75% นะครับในบริษัท Advanced Life ประกันชีวิตจำกัดมหาชน โดยเขามองว่าธุรกิจการเงินเนี่ยนะครับพวกนี้เนี่ยน่าจะทำกำไรได้มากกว่าครับส่วนอสังหาริมทรัพย์โรงแรมรวมถึงออฟฟิศเนี่ยนะครับใน 3-5 ปีต่อจากนี้เนี่ยถ้าจะมีโควิดยังคงระรานรังควานอย่างนี้เนี่ยคงจะทำกำไรได้ค่อนข้างยากนะครับรวมถึงเนี่ยอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่นักลงทุนต้องการครับแต่อสังหาที่ยังเหลืออยู่เนี่ยก็จะไม่ได้รีบขายได้อย่างใดนะครับรอราคาดีแล้วค่อยขายนะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวราคามันตกนะครับสุดท้ายเนี่ยทาง UCity เนี่ยก็ทำการเปลี่ยนนะครับ rebrand เป็น Rabbit Holdings นะครับก็ดูต่อไปว่าจะเป็นหน้าตาอย่างไรสำหรับตัว UCity โฉมใหม่นะครับไปก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีก็มาเล่าประมาณเท่านี้ไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยฮะและขอลาหนึ่งวิธีนะกดติดตามช่องนี้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับสำหรับแนะนำที่จะฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับอยากลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมมีสัมมนาที่ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงเป็นสัมมนาสด2วันนะฮะกดดูรายละเอียดในลิงก์ไลน์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับสุดท้ายนะถือได้ทันกว่าก็เลยก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยงอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน4ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไรและข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ